ครับสำหรับวันนี้นะครับนักรบสีเขียวครับก็ได้ จ้างเอาแมคโครครับมาปั้น โคนสวน โคนทุเรียนนะครับเพื่อจะปลูกทุเรียน มาปั้นกองเพื่อจะปลูกทุเรียนนะครับ อันนี้ควบคุมโดยนายช่างปัญญานะครับนั่งอยู่นี่ ครับนี่ผู้ควบคุมงาน ก็นั่งดูแลแมคโครครับนั่งดูแมคโครปั่นสวนนะครับ อันนี้ก็ควบคุมการทำงานโดยนายช่างปัญญานะครับ นายช่างปัญญา ครับ วันนี้เป็นวันที่2ครับที่มาดูแลแมคโครปั้นโคกเพื่อจะปลูกทุเรียนนะครับ ปั้นโคกเพื่อจะปลูกทุเรียน ครับท่อน้ำเราก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะครับช่วงนี้ก็เหลือแมคโครปั้นโคกแล้วก็ต้นก็ซื้อมาแล้วครับ เหลือนายช่างผู้ควบคุมครับกำลังดูแล การปั้นโคกนะครับ
ปั้นโคกนี่ไม่ใช่เอาไว้นั่งรับลมหรอกนะจะปลูกทุเรียนนะครับ ไม่ได้เอาไว้นั่งรับลมหรอก ไว้ปลูกทุเรียนครับ ปั้นโคกมานั่งดู
อันนี้เราก็จะปลูกไม่เหมือนใครไม่เหมือนชาวบ้านครับเขาปลูกต้นละหลุมหลุมละต้นนะครับแต่เราจะปลูก2ต้นเนาะ ใช่ไหมช่าง
เอาสองต้นเลย
เราจะปลูก2ต้นเนาะ
สองต้นคู่
2ต้นคู่ สถานที่น้อยครับ เราก็เพิ่มจำนวนต้นเข้าไปหน่อย
เพื่อเอาไว้ยึดเกาะกันลมด้วย
ครับ
เอาไว้ล็อกกัน
ครับผม อันนี้เป็นไอเดียใหม่นะครับอันนี้ในช่างปัญญาเขาเป็นผู้ออก
เอาไว้ล็อก
ความคิดเห็นตรงนี้ครับดีไม่ดีเดี๋ยวอีก5 ปีข้างหน้าเรามาดูด้วยกัน แต่ปีนี้เอาปลูกให้สำเร็จ ยังไม่เกิน2 วันครับก็คงจะจบ ต้นก็คงจะลงดินได้เลยเนาะ
เราจบหรือว่าต้นทุเรียนจะจบ เราจะไปลงสกอร์หรือเปล่า
พูดเพราะๆพูดเพราะๆ ครับนี่นายช่างก็ไปดูแลรถนะครับ แบ็คโฮนะครับ อันนี้ก็ งานไม่ใหญ่ครับงานเล็กๆครับ2 วันก็เสร็จนะฮะ นี่สถานที่เราไม่เสมอนะครับก็ เลยต้องเอาแบ็คโฮมาเข้ามาปรับพื้นด้วยนะครับปรับพื้นด้วยแล้วก็ตั้งยอดกองด้วยนะครับ เขาจะมีบริเวณนี้แล้วก็รอบอ้อมบ้านไปฝั่งนู้นนะครับอ้อมบ้านไปลงไปถึงด้านล่างเลยนะครับอ้อมบ้านไป ครับดูแล้วถูกอกถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับติดตามนักรบสีเขียวด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อได้ดู ชมคลิปใหม่ๆของเราต่อไปนะครับ
บอกด้วยเวลามีงานติดต่อได้นะ
ครับ นายช่างเสนอมาแล้วครับ นายปัญญาบอกว่าถ้ามีช่างถ้ามีงานปลูกทุเรียนครับปลูก พืชสวนทุกชนิดครับนายช่างปัญญารับนะครับ รับดูแลรับทำงานนะครับ